คำถามต่อไปครับคำถามว่า คำขอบคุณเนี่ยมันเป็น เรื่องของการสำนึกคุณ ด้วยใช่ไหม ตอบว่าใช่ครับ เวลาที่เรา สำนึกบุญคุณต่อสรรพสิ่ง สิ่งที่เราจะกล่าวด้วยคำพูดก็คือคำกล่าวว่าขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้เกิดมาขอบคุณลูก ที่ให้เรารู้จักว่าเรามีความรักลูกเราสัมผัสความรักลูกเนี่ย ก็เหมือนกับเราได้สัมผัสความรักของพ่อแม่ที่มีกับเรา มันก็จะเป็นลักษณะวนลูปไปอย่างเงี้ยแต่นั่นคือ ความรักความรักคือปรารถนาดีต่อโลกเห็นไหมพ่อแม่ก็ปรารถนาดีต่อเราอันนี้เราเข้าถึงความรักได้เลยเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเกิดความสำนึกคุณเมื่อไหร่คำพูดหนึ่งที่พูดว่าขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณสิ่งต่างๆใน ในโลกละ สำนึกบุญคุณต่อสรรพสิ่งก็คือขอบคุณต่อสรรพสิ่งนั่นเอง อย่างผมใส่เสื้อผ้า เนี่ยแม้แต่ผมขนเล็บฟันหนังของผมเนี่ยผมก็ต้องมีความสำนึกคุณ ที่ทำให้เราเห็นเห็น เห็นแจ้งในในพระสัทธรรมคือว่าอ๋อผมวันหนึ่งก็จะเกิดเปลี่ยนสีเป็นสีขาวเริ่มงอกอะ แล้วก็ ร่างกายผิวหนังของเราก็จะเริ่มเหี่ยวลงนะ ร่างกายของเรากระดูกเราก็จะ เอ่อค่อยๆกรอบลง คือมันเสื่อมไปเป็นธรรมดา ถ้าเราไม่เห็นร่างกายที่เราเสื่อมไปแล้วเราไม่สำนึกคุณ เราก็จะแบบฉันไม่อยากแก่เลยฉันไม่อยากเป็นอย่างนี้เลยซึ่งมันบังคับบัญชาไม่ได้ลักษณะเนี้ย แล้วเราก็จะ ไปยึดมั่นมากไปยึดมั่นถือมั่นมาก ความทุกข์ก็ตามมาทันทีใช่ไหมแต่ถ้าเราผ่อนคลายได้มันก็จะเบาสบายดังนั้นการกล่าวคำขอบคุณไม่ว่าเป็นอะไรก็ตาม ขอบคุณ ภายในจิตสำนึกสามารถขอบคุณได้เลย ขอบคุณรถเมล์ที่เรานั่งขอบคุณแม้แต่บางสิ่งบางอย่างที่เราเคยเจอความไม่พอใจเกิดขึ้น เรายกระดับจิตไปที่ขอบคุณเราสำนึกบุญคุณในสิ่งที่เราเห็นถึงเรื่องไม่ดีนั้น ได้เลยเพราะเราไปเห็นสิ่งที่ดีนั่นเองนะครับ